เดี๋ยวเราขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ นี่ก็จะ ไป แช่น้ำนะคะ แช่อ่างจากุชชี่นะคะ เปิดน้ำเต็มแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยว จะ แช่น้ำป๋อมแปมป๋อมแปมนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากเลยชอบชอบนะคะ ก็จะเป็นชักโครกแล้วมีกระจกกั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน มันก็จะบุ้ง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 อย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อที่เอ่อใส่ฟองมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำเล่นจากุชี่แช่อ่างดีกว่านะคะ ก็เปิดน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ ก็เราก็จะแช่ ก็คือความสุขของไอ้นี่นั่นเอง เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อน ก็จะบุ้ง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 นี่นะคะ โทรศัพท์ชาร์จอยู่ เป็นไรไปเนี่ยเดี๋ยวถอดกัน ถอดที่ชาร์จก่อน เดี๋ยวขอเก็บที่ชาร์จก่อนนะคะ โอเค เราก็จะ แช่น้ำกันเถอะ อ๋อ เย็นมาก เอ้ยไม่ใช่ อุ่นมากเลยอ่ะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ อ่างมันใหญ่มากเลย แล้วมันลื่นไง ใครที่เคยถามเรื่องราคาที่นี่นะคะ ก็ลองดูใน Agoda ดูนะคะ ราคามันมีเป็นโปรโมชั่นอยู่แต่ว่าไอ้นี่มานี่แบบมาแบบบ้านคนรู้จักไงคะแล้วก็ ไม่ได้เสียตังค์นะ ก็ก็มันก็จะมีพวกโปรโมชั่นต่างๆมากมายไม่ใช่หรอในเว็บอ่ะก็ลอง search ดูนะคะ แต่ว่าที่นี่สงบดีมากนะคะ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนก็ มาได้เลย ขอตัวไปแช่น้ำก่อนนะ ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา <laughs> เดี๋ยวเที่ยวเผื่อ บ๊ายบาย